ในคลิปนี้นะครับดิวจะตามใจตัวเอง หนึ่ง วันนะครับผม มาแล้วนะครับผมได้ทานสักทีนะ Sticky Chewy นะครับผม ตอนแรกว่าจะเป็นคลิปแบบว่าตามใจตัวเองหนึ่งวันเนาะสรุปก็คือแบบไม่ได้ไม่ได้แบบ demand อะไรมากมายเลยเนี่ยกินอเมซอนธรรมดาธรรมดาเลย นี่นะครับผมก็เป็นปกที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะเดี๋ยวก็จะโพสต์ลงในเพจ Pageant Insiders นะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วดิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง DewChatchai Channel ด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับดิวจะตามใจตัวเอง หนึ่ง วันนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะตั้งแต่จบจาก Miss Grand เนี่ยติดโควิดกักตัวไปประมาณ สอง อาทิตย์นะครับผมแล้วก็ทำงานทุกวันเลยหลังจากนั้นเนาะทำงานทำงานทุกวันทุกวันก็คือยังไม่ได้ทำอะไรตามใจตัวเองเลยนะครับผมแล้วช่วงที่ดิวกักตัวไปอ่ะเป็นช่วงที่ดิวจะไปฉลองวันเกิดกับแฟนด้วย เพราะฉะนั้นน่ะ birthday ของดิวนะครับ birthday party ดิวก็ยังไม่มีอะไรก็ยังไม่มีเนาะวันนี้ก็เลยอยากจะตามใจตัวเอง หนึ่ง วันทั้งวันเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าดิวจะทำอะไรบ้างนะครับผมแล้วเราจะตามใจตัวเองแค่ไหนอะไรยังไง spoil ตัวเองแค่ไหนนะครับผมแต่จะบอกไว้ก่อนเลยนะว่าจะไม่ได้ทำอะไรที่มันพิเศษอะไรมากมายนะครับผมเพราะปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ชอบ treat ตัวเองแบบเวอร์ๆอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็จะไปทำอะไรที่แบบมนุษย์ธรรมดาเขาทำทำกันนั่นแหละเนาะเอาล่ะเริ่มต้นเลยนะตอนนี้อยากกินไอศครีม Swensen's ครับเดี๋ยวดิวจะขับรถไปที่ Lotus Extra นะเพราะมันใกล้บ้านดิวมากเลยนะครับผมเราจะไปหาไอติมอร่อยๆทานกันที่ Swensen's ดีกว่านะครับผมนี่คือสิ่งแรกที่อยากทำเลยนะเห็นไหมเป็นสิ่งที่แบบธรรมดาธรรมดามากๆเลยนะครับผมไม่ได้พิเศษอะไรเลยนะโอเคครับไปกินไอศครีมที่ Swensen's กับดิวดีกว่าครับผม
A few moments later.
ทุกคนครับดิวว่าดิวต้องเปลี่ยนแผนกระทันหันเพราะว่าตอนนี้นะครับผมไม่น่าจะไปทาน Swensen's ที่ Lotus Extra ที่มันใกล้ๆบ้านได้เพราะว่ารถรอเข้าแบบว่าห้างนะครับผมรถจอดรอเข้าห้างยาวเป็นแบบโอ้โหยาวเป็นร้อยๆเมตรเลยอ่ะคือวันนี้เป็นวันหยุดนะวันหยุดราชการนะครับผมเปลี่ยนแผนนะไปหาอย่างอื่นกินดีกว่านะครับผมนี่พอเป็นวันที่เราอยากจะตามใจตัวเองนะก็ยังมีอุปสรรคขัดขวางเห็นปะเห็นปะเห็นปะ พอมากิน Swensen's ก็แอบนึกถึงพี่อาร์ตี้เนาะเพราะว่าตอนที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับผมไปกิน Swensen's กับพี่อาร์ตี้แล้วก็มีแฟนคลับเลี้ยงไอศครีมด้วยพอจะจ่ายตังค์เขาก็แบบโอนเงินมาจ่ายให้เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับผม มาแล้วนะครับผมได้ทานสักทีนะ Sticky Chewy นะครับผม
A few moments later.
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันอเมซอนนะครับผมอยากกินกาแฟนะก็ตอนแรกว่าจะเป็นคลิปแบบว่าตามใจตัวเองหนึ่งวันเนาะสรุปก็คือแบบไม่ได้ไม่ได้แบบ demand อะไรมากมายเลยเนี่ยกินอเมซอนธรรมดาธรรมดาเลย จริงๆแล้วควรจะขับรถออกไปหาแบบกาแฟเก๋ๆกินนะครับผมแต่ว่าขี้เกียจขับรถแล้วน้ำมันแพงด้วยตอนนี้น้ำมันใกล้หมดแล้วด้วยนะครับผมก็เลยแบบว่าอ่ะเอาใกล้ๆนี่แหละง่ายๆอืม แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวดิวจะพาไปนั่งทำงานเพจ Pageant Insiders กับดิวด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนปก cover page นะครับผม แล้วก็ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกันกับดิวดีกว่านะครับผม
Soon after.
เดี๋ยวดิวจะเปลี่ยน cover page Pageant Insiders นะครับผม เนื่องจากว่าช่วงประกวด Miss Grand Thailand นะครับผมก็มีการเปลี่ยนปกเพจเป็น Miss Grand เนาะใช่ไหมฉลอง สิบ ปี แล้วตอนนี้การประกวด Miss Grand เนี่ยผ่านมาได้ประมาณแบบเป็นเดือนแล้วครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนปกกันแล้วแหละ แล้วเราก็ไม่ได้มีเวลาว่างจะมานั่งทำปกเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าดิวกับพี่อาร์ตี้เนี่ยต่างคนต่างทำงานทั้งคู่เลยนะครับผม ก็คือเราคงไม่ได้มานั่งทำกราฟิกกันบ่อยๆ ก็เลยกะว่าจะเปลี่ยนปกให้กลายเป็น Pageant Insiders ไปเลยนะครับผม แล้วก็ให้ปกนี้มันอยู่ยาวๆไปเลยนะครับ แล้วมันมีเรื่องน่าตลกอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ คือว่าพอเปลี่ยนปก Pageant Insiders เวอร์ชันที่หนึ่งไปเนี่ยนะ พี่อาร์ตบอกว่าอีดิวมันเหมือนปกเทปสมัยโบราณเลย แล้วนางก็ส่งปกเทปทีสเกิร์ตสมัยก่อนมานะครับผม แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนปกเทปโบราณเลย มันไม่สวย มึงอะไรของมึงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ดิวก็เลยต้องรีบทำเวอร์ชันที่สองมานะ แล้วก็พี่อาร์ตี้บอกว่าให้ใส่หน้าดิวเข้าไปด้วย แล้วก็ใส่ช่อง YouTube ดิวเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบต้องขอบคุณพี่อาร์ตจริงๆนะครับผม คือเราทำเพจกันมาเนี่ยดิวไม่เคยแบบว่าอยากจะเอาตัวเองมาออกในเพจของตัวเราเองเลยนะ เพราะว่าเราค่อนข้างรู้สึกว่าเราไม่อยากเอาตัวเองออกไปในสปอตไลท์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ว่าพอมาเริ่มทำช่อง YouTube ช่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ เพราะเราก็ต้องโปรโมทช่องต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบว่าอ่ะเอาก็เอาอะไรเงี้ย เอาจริงนะ เห็นดิวเป็นคนแบบทำ YouTube ทำเพจอะไรเงี้ย จริงๆดิวเป็น introvert นะครับผม เป็นคนค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวไม่เข้าสังคมอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการเอาตัวเองไปออกสปอตไลท์อะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างอึดอัดนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าพี่อาร์ตบอกว่ามึงทำเถอะมึงต้องเอาตัวเองออกมาได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็นางก็น่ารักช่วยโปรโมทช่องช่วยอะไรมาตลอดนะครับผม ช่อง YouTube ดิวโตได้เรื่อยๆทุกวันนี้ก็เพราะว่าพี่อาร์ตก็คอยสนับสนุนตลอดเลยนางน่ารักมาก ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำปก cover นะครับเวอร์ชันที่สองนะ ต่อจากเวอร์ชันแรกนะ ดูซิว่าหน้าตาจะออกเป็นยังไงนะครับผม มาลองดูกันเลยครับ นี่นะครับผมก็เป็นปกที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะเดี๋ยวก็จะโพสต์ลงในเพจ Pageant Insiders นะ มีโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับผม มีฉากพื้นหลังนะ เป็นสีชมพู แล้วก็มีช่อง YouTube แล้วก็เพจของเรานะครับ แล้วก็นี่มีติดต่องานอะไรเงี้ย เราจะเริ่มรับงานโฆษณางานรีวิวอะไรกันแล้วนะครับผม ก็จ้างได้นะไม่แพงนะครับ เอาละครับทุกคนในคลิปนี้นะครับดิวว่าดิวน่าจะขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับยังไงดิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ DewChatchai Channel ด้วยนะครับดิวมีคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆตลอดเลยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้คอนเทนต์นางงามอาจจะหายๆไปก่อนเนาะเพราะว่าหมดเทศกาลนางงามแล้วนะครับหมดซูปราหมดมิสแกรนด์แล้วนะเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมนะครับคอนเทนต์นางงามก็จะกลับมาใหม่นะเพราะว่าเดี๋ยวพี่อาร์ตี้จะกลับมาเมืองไทยด้วยนะมา cover Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง กันนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวจะกลายเป็น vlog แบบไลฟ์สไตล์เป็นนู่นเป็นนี่ไปก่อนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าๆนะครับผมยังไงก็ตามวันนี้ดิวขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ